สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาแนะนำวิธีการดูเหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่นักสะสมนะครับ หากันเนาะแล้วก็แบบนิยมเก็บกัน วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูจุดจ่ายตังค์เนาะแล้วก็ จุดเช็คเก๊แท้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะ จุดแรกนะครับพี่ๆเรา ส่องกล้องมาเลย ตรงบริเวณขอบขอบข้างในเหรียญครับ อ่าเราจะเจอเป็นเส้นที่เป็นแบบเส้นซ้อนๆครับอยู่ข้างใน อยู่ในซอกเลยครับพี่ๆต้องลงกล้องนะ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ต้องสังเกตเลย ก็คือตรงบริเวณโค้ดครับ โค้ดนะครับจะเป็นตอกโค้ดคูณครับ โค้ดคูณจะเป็นโค้ดตอกนะฮะ จะมีเส้นเสี้ยนๆนะครับ อยู่ข้างในโค้ดคูณ อ่าต้องส่องกล้องนะครับถึงจะเห็นเนาะ อีกจุดหนึ่งครับก็คือ โค้ดบริเวณสังกติของหลวงพ่อครับ นี่ตรงนี้เลย จะเป็นโค้ดตอกเหมือนกันนะครับ ตอกเข้าไป โดยเหรียญรุ่นนี้ครับในการสังเกตเลยก็คือตัวหนังสือครับพี่ๆ ตัวหนังสือของรุ่นนี้จะเป็น สันขึ้นมา อ่าค่อนข้างแบบเป็นเป็นอักษรที่แบบชัดเจนมาก โดยในตัวอักษรครับจะมีแบบเป็นเส้นๆหรือว่าเป็นแบบขุยๆนะครับ ไม่เรียบเนาะเป็นแบบคล้ายๆเป็นผิวมะละ นี่ ทุกตัวเลยครับพี่ๆ ด้านหลังก็เหมือนกันครับพี่ๆจะเป็น ขุยๆตามตัวหนังสือ นี่เมตตามหานิยม ในตัวหนังสือจะเป็นแบบร่องเป็นผิวมะลานะครับ ทั่วเลย แล้วก็จะเป็นแท่งที่คมชัดมาก เนาะเราลงกล้องนี่แบบชัดสบายตามองได้สบายตาเลย จุดจ่ายตังนะครับของรุ่นนี้คือตรงหูเหรียญครับพี่ๆ จะมีเส้นขนแมวทั่วหูเหรียญเลย นี่ ตามรูปนี้เลย เดี๋ยวน้องวงกลมไว้ให้ นี่ชัดเจนมากตรงนี้ ถ้ามีเปอร์เซ็นต์แท้สูงมาก และอีกจุดหนึ่งครับพี่ๆที่เราไม่ดูไม่ได้ก็คือ จุดขอบตัดครับ ตัวตัดเหรียญนี้เป็นตัวตัดนวะครับ นี่บริเวณที่ อ่าเกือบเกือบจะ สิบสามนาฬิกาเนาะจะเป็นร่องลึก นี่แหว่งเข้ามา ถ้ามีแบบนี้แท้ทันทีครับพี่ๆพี่ท่านใดมีนะครับ สามารถส่งมาให้น้องได้ครับพี่ๆ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ